อ่า
ราคาเท่ากันหมดใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วจ้าเท่ากันหมดเลยบ้านเราไม่มีอะไรแพงอ่ะ
อ่าเอาสองอย่าง
มีพี่ญาเนี่ยแพงอยู่คนเดียว เอก
พี่ยาแพง
มีพี่ญาเนี่ยแพงอยู่คนเดียว
เราชื่อเจ้าของร้านด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ทำใหม่ที่มาวันแรก เยอะเลยค่ะมะเขือ
ถ่ายด้วยถ่ายรูปด้วยนะ
อย่างละห้าใช่ไหมครบแล้วร้อยห้าสิบตอนตังค์ให้หน่อยจ้า เฮ้ย มาช่วยเจ๊ขายก่อน
ร้อยห้าสิบร้อยสามห้าศูนย์
สิบห้าบาทเลยครับ ครับ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ
โอ้ยไม่ทันจะเที่ยงหรอกจ้า น่าจะหมด
ไม่เกินสองชั่วโมงน่าจะหมด
เออ ถ้าใครมา มาเกินเที่ยงน่าจะหมด